สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเครื่องปริ้น Canon นะครับตัวนี้จะเป็น เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับอาการของลูกค้าก็คือหมึกไม่ออกนะครับหัวพิมพ์เสียนะครับผมนี่นะครับ อาการของเขาคือหัวพิมพ์ไม่ได้ตันนะแต่หัวพิมพ์ชิปมันเสียนะครับสีนะฮะผมมาดูกันว่ามันเสียยังไงเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม พอปิดเครื่องแล้วนะครับ มันจะมีเดือยดูนิ้วผมนะครับมันจะมีเดือยล็อกตรงนี้นะครับเราใช้นิ้วดันเดือยไปนะครับแล้ว ดึงตลับออกมานะครับ สังเกตนะครับว่าเครื่องนะครับผม ใช่ไหมครับ พอซับถ้าหมึกออกแบบนี้นะครับมันไม่ได้หัวพิมพ์อ่ะมันไม่ได้ตันที่เสียคือชิปนะครับชิปมันเสียนะครับผม ชิปตลับมันเสียนะครับสังเกตหัวมันแตกชิปมันเสียนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมเราจะเปลี่ยนตัวตลับหมึกตอนนี้ตลับราคาแพงมากนะครับผมราคาตลับนะ นี่นะครับ ผมเปลี่ยนเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับตอนนี้นะครับเก้าร้อยแปดสิบบาทเนี่ย ราคาส่งผมเก้าร้อยห้าสิบครับกำไรสามสิบบาท นะครับถ้าเป็นลูกค้าที่ร้านผมฟรีค่าบริการให้นะครับเพราะว่าลูกค้าซื้อเครื่องที่ร้านถ้าเป็นลูกค้า ที่ยกเครื่องมาซ่อมนะครับก็จะมีค่าบริการเพิ่มร้อยหนึ่งนะครับผม นี่ครับเวลาเราแกะมานี่หัวแท้นะครับเวลาเราซื้อนะครับต้องดูด้วยเพราะมันมีหัวมือสองกับหัวแท้ด้วยนะครับผม นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับสังเกตนะครับมันก็จะมี การเจาะรูนะครับผม สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะแกะออกนะครับปกติผมจะติดไว้นะครับแต่นี่ผมจะแกะให้ดูว่าผมเจาะยังไงนะครับตัวสติกเกอร์ถ้าเรา เวลาแกะมาเขาจะมีเบอร์บอกว่าตลับที่เราใช้เบอร์อะไรนะครับถ้ากลัวลืมเราก็เอาแปะไว้ที่ตัวเครื่องนะครับผม ปกติผมจะใช้สว่านเครื่องเจาะนะครับแต่ตรงนี้ผมจะใช้สว่านมือแล้วกันนะครับผมขนาดประมาณสักมิลนึงนะครับผมสองมิลครับประมาณสองมิลนะครับ หัวสว่านนะครับเวลาเจาะเจาะตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับเจาะตามรูนะครับนี่นะครับ ใครไม่มีสว่านก็ใช้ตะปูนะครับเผาไฟแล้วก็เจาะลงไปได้เลยนะครับมันบางๆนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้หนามากนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูเวลาใส่ตลับต้องดูด้วยนะครับว่าสีไหนอยู่ฝั่งไหนนะ แต่ผม จะเจาะตลับก่อนนะครับ นี่นะครับผม จากนั้นผมจะใส่จุกยางเข้าไปนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นของลูกค้าเองเราใช้จุกยางเก่าได้นะครับผมจุกยางที่อยู่ในตลับนะครับเราถอดจุกยางเก่าได้นะแต่ของผมเนี่ยเวลาลูกค้ามาเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนจุกยางให้ใหม่นะครับผม เวลาผมใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะให้รอยนิดหนึ่งเพราะผมจะยิงกาวร้อนใส่นะครับ กันหมึกวิ่งย้อนนะ นี่ ครับผมจะยังไม่กดลงแบบลึกนะครับผม จากนั้นผมจะใช้กาวร้อนยิงยึดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศมันเข้านะครับถ้าอากาศมันเข้าหมึกจะวิ่งย้อนเข้าแท้งนะครับ นี่นะครับผมจะใช้กาวร้อนยิงแบบนี้นะครับผม มาให้อากาศมันเข้าได้นะครับก็คือบางทีเราเห็น เราแกะตลับออกมามันมีรอยแบบนี้บางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันเครื่องมือสองหรือเปล่านะครับก็คือตรงนี้เราจะยิงปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าใต้หัวพิมพ์ถ้าอากาศเข้าใต้หัวพิมพ์ได้นะครับเวลาเราใช้งานหมึกมันจะวิ่งย้อนเข้าแท้งทำให้หมึกมันขาดสายนะครับตอนนี้รอให้ตลับแห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวตลับหมึกนะครับเราก็ถอดตลับออกมาก่อนนะครับผมถ้าของใครนะครับหมึกมัน เวลาเราถอดตลับออกมานะครับไม่อยากให้หมึกวิ่งย้อนนะครับที่ตัวแท้งมันจะมีตัวจุกเล็กๆนะครับให้ปิดจุกทุกจุกก่อนนะครับก่อนที่เราจะถอด ข้อต่อออกจากหัวพิมพ์เดิมนะครับพอเราปิดจุกไว้อากาศมันเข้าไม่ได้หมึกจะไม่วิ่งย้อนนะครับผม เวลาเราถอดนะครับเราก็ดูนะครับว่าสีไหนอยู่ฝั่งไหนถ้าเราไม่มั่นใจนะครับอาจจะลืมแล้วก็ หาไม้จิ้มฟันทิ่มลงไปดูนะครับสีไหนติดขึ้นมาก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับมันก็เป็นเหลืองน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับผม เวลาเราถอดนะครับเห็นไหมหมึกมันจะไม่ย้อนนะครับเพราะว่าเราปิดจุกไว้เวลาเสียบเข้าไปนะครับเวลาเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเสียบตรงๆนะครับผม นะเพราะว่าถ้าเราไปเสียบแบบเฉียงมากนะครับมันจะไปดันตรงสายนะครับอาจจะทำให้ไอตัวจุกยางมันรั่วนะครับผม นี่นะครับ เราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับผม ส่วนสีไหนถ้าหมึกมันวิ่งย้อนในลักษณะนี้นะครับเห็นไหมนะครับหมึกมันวิ่งย้อนแบบนี้นะครับให้เราไล่ก็คือใช้สลิงนะครับเปิดจุกเล็กขึ้นนะครับสีอย่างนี้สีดำนะครับผมจะเปิดจุกเล็กขึ้นแล้วก็ใช้สลิงดันนะครับสังเกตน้ำหมึกมันวิ่งมาตามสายนะครับ เห็นไหมครับ พอมันวิ่งมาตามสายเราก็เสียบ นะครับเสียบลงนะครับผมจากนั้นเราก็เอาสลิงนะครับขึ้นนะครับเบาๆนะครับผมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตลับ เข้าตัวเครื่องก่อนนะครับ สังเกตนะครับเวลาผมต่อแท้งเนี่ยผมจะตัด ตรงพลาสติกตัวนี้ออกนะครับเพราะว่าเวลาเรากดตัวนี้ลงนะครับมันจะไปกดตรง จุกมันรั่วนะครับถ้าเราไม่ตัดออกนะ ตรงนี้หมึกมันจะย้อนนิดนึงนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะทำการสั่งคลีนนิ่งหัวพิมพ์หรือไล่หัวพิมพ์นะครับหมึกจะวิ่ง ย้อนเข้าตัวเครื่องนะครับผมจะเปิดเครื่องก่อนนะตอนนี้ สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผม เพื่อที่จะไล่น้ำหมึกนะครับ ก่อนเราใช้งานเปิดจุกที่เราปิดไว้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ เวลาเราใส่ตลับแท้เข้าไปที่มีหมึกอยู่เห็นไหมครับมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับผมเพราะว่าหมึกในตลับมันจะมีอยู่ก็คือชิปเขาจะอ่านค่าหมึกในตลับนะครับผม เดี๋ยวผมสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับแบบ Deep Cleaning นะครับผมผ่านตัวโปรแกรมสังเกตดูน้ำหมึกนะครับ เห็นไหมครับนี่หมึกเจ้าก็จะวิ่งเข้าตัวตลับนะครับผมขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จเดี๋ยวเรามาเป็น test ดูนะครับว่าหมึกจะออกหรือเปล่านะครับ สังเกตไหมครับถ้าเราใส่ตลับแท้ครั้งแรกมันจะโชว์น้ำหมึกที่เต็มตลับแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำหมึกจะลดลงเรื่อยๆนะครับผมก็คือเขาจะไม่จำค่าน้ำหมึกใหม่ที่เข้าไปแทนที่หมึกเก่านะครับแต่ก็จะใช้งานได้นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวตอนนี้เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะ print test ดูนะครับ ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะผมเปิดฝาเครื่องตรงนี้ขึ้นนะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้มันจะมาดันตรงนี้ไว้นะครับแต่ตรงนี้ผมปิดทิชชู่ไว้นะครับเพื่อที่จะให้ เครื่องสามารถปริ้นได้นะครับพอเรา test ออกมาเห็นไหมครับหัวพิมพ์ก็ออกใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามดูนะครับผม